ทำไม ต้องเลือกคุณพิธาเป็นนายก หรือว่าทำไมต้องเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาล
สองขยักนะครับคำถามนี้สำหรับตัวผมครับ เพราะว่าผมเป็นคนร่วมสมัยครับ ผมเข้าใจคนที่อายุมากกว่าผมที่เกิดมาก่อนผม แล้วก็เข้าใจคนที่ตามหลังผมมา ผมมีประสบการณ์ทั้งในต่างจังหวัด แล้วก็ทั้งในต่างประเทศ ผมมีประสบการณ์ทั้งในภาครัฐ และก็ภาคเอกชน เวลาออกนโยบายมาเอกชนต้องเอานำไปปฏิบัติ ผมก็เข้าใจครับ เวลาที่เป็นเอกชนแล้วไปเจอส่วย ไปเจอระบบราชการที่ยุ่งยากกว่า หนึ่งพันสี่สิบหก ฉบับที่เราพร้อมจะตัด ก็มาจากประสบการณ์ของผมที่เป็นเอกชน ท่านอาจจะคิดว่าครั้งนี้ผมอาจจะไม่มีประสบการณ์ แต่ต้องถามเขาว่าประสบการณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง และมีประสบการณ์ที่ถูกและประสบการณ์ที่ผิด ผมถามว่ามีใครที่เคยมีประสบการณ์กับโควิดบ้างครับ ใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสังคมสูงวัยที่เราเจอบ้างครับ ใครมีประสบการณ์กับ cyber security ที่เราเจอในเรื่องของภัยมั่นคงบ้างครับ มันอยู่ที่ว่าใครที่มีวิสัยทัศน์พอที่จะพาประเทศไทยไปสู่น่านน้ำที่ไม่มีใครเคยไปในที่นี้ แล้วเรามั่นใจครับว่าเราสามารถที่จะคิดสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะแบบเป็นวิทยาศาสตร์ ในการที่จะหาทางเลือกให้กับประเทศไทย เรียงลำดับความสำคัญให้กับประเทศไทย และในที่สุดหาคำตอบหาฉันทามติกับประชาชนสำหรับสิ่งต่างๆ ที่เรากำลังจะเจออยู่ตอนนี้ครับ